ท่านอนุรักษ์บุญศลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเรื่อง ขอเดินทางกลับบ้านเกิดคือประเทศไทย ดิฉันได้รับเรื่องราวร้องทุกข์อย่างแสนสาหัสจากคนที่ได้ชื่อว่าพ่อ คือนายปราณีตกุลบุตร อยู่บ้านเลขที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด บ้านสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ท่านประธานคะ มีลูกชายชื่อว่านายธนวัฒน์กุลบุตร ลูกชายได้ไปทำงานที่เมืองอาบูดาบี สาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์ โดยผ่านบริษัทจัดหางานตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมถึงวันนี้กว่า สาม เดือนแล้ว ในเดือนแรกที่ไปได้อัตราเงินเดือน สองหมื่น บาทค่ะ ที่เมืองอาบูดาบีเนี่ยนะคะ หลังๆมาค่ะ เดือนที่สองที่สามย่างเข้าเดือนที่สี่นั้น ให้เป็นรายชั่วโมงค่ะ ได้ประมาณเดือนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาท เงินเดือนแม้จะน้อยนิดเพียงหยิบมือเดียว ก็พยายามที่จะอยู่ต่อให้ครบตามข้อตกลงของบริษัท แต่ด้วยอากาศที่แตกต่างกับประเทศไทยอย่างมาก และการทำงานนอกโครงอาคารที่ในเมืองอาบูดาบีนั้นร้อนถึงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ทำให้นายธนวัฒน์กุลบุตร อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีอยากกลับบ้านเกิดคือประเทศไทย เพราะป่วยจากอากาศที่แตกต่างมีอาการปวดศีรษะวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมหลายครั้ง จึงอยากสู่ อ้อมกอดประเทศไทย จึงร้องขอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำมนุษย์ผู้ยากไร้ที่ไปขายแรงงานที่เมืองอาบูดาบีกลับสู่ประเทศไทยขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพื่อกลับสู่กรอบของครอบครัวไทย นั่นคือเรื่องแรกค่ะท่านประธานคะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากขออนุญาตท่านประธานนิดเดียวค่ะ เรื่องที่สองนี้ผ่านไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องติดตามงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า วงเล็บปรับปรุงค่ะ ดิฉันได้รับการประสานงานอย่างต่อเนื่องจากนายธีระแก้วอุ่นเรือนผู้อำนวยการโรงเรียนจงกลกิติขจร ตำบลวัฒนาอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ถึงการติดตามงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า ซึ่งเรื่องเรื่องนี้นั้นมีการประสานอย่างต่อเนื่อง จากกระทู้ถามที่หนึ่งสองสี่สามรอสภาผู้แทนราษฎร สิบห้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ของนางอนุรักษ์บุญศล และตอบโดยนายชินวรบุญยเกียรติรัฐมนตรีว่าการในขณะนั้น มีรายละเอียดโดยย่อว่าเพื่อส่งสามเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน ขอให้สำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาที่สองสกลนครเขตสองนั้นนำเสนอแผนจัดตั้ง จนเป็นที่มาแบบคำขอตั้งงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนประกอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลำดับที่สาม รหัสเลขหกหลักคือ ห้าสี่ศูนย์สี่สี่เก้า โรงเรียนจงกลกิติขจรแบบสปช สองศูนย์สองทับยี่สิบหก หนึ่งหลังนั้น งบประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ต้องบอกว่างบนี้หายไปไหนคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนและคนในหมู่บ้านต้องการอาคารเรียนมาก ดังนั้นแล้วจึงขอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการให้อย่างเร่งด่วน ขอบพระคุณท่านประธานที่เมตตาค่ะ